Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จของกิจกรรม แก้วสารพัดเรื่องกันค่ะ ในเนื้อเรื่องของกิจกรรมแก้วสารพัดเรื่องเหล่ามอนสเตอร์ที่โศกเศร้า 6 นะคะ เนื้อเรื่องจะบังคับให้เราชงเครื่องดื่มพิเศษของตัวเองสักแก้วค่ะ หลังจากเราชงเสร็จแล้ว ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ชื่อของเครื่องดื่มนั้นจะเป็นชื่อของเราเองค่ะ พอเสร็จสิ้นเนื้อเรื่องเหล่ามอนสเตอร์ที่โศกเศร้า 6 ความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ เราสามารถเช็คได้ว่าเราทำเครื่องดื่มนี้ไปแล้วหรือยัง โดยการกดคุยกับโต๊ะชงเครื่องดื่มค่ะ กดเข้าเครื่องดื่มผวาสูตรพิเศษนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มที่ระลึกสูตรพิเศษชื่อของเราขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จมีชื่อว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่ มอบเครื่องดื่มสูตรพิเศษของคุณให้กับบาร์สะพรึงฝัน ได้รับเพชร10เพชรค่ะ ความสำเร็จนี้ได้เพชร10เพชรเลยนะคะ ใครที่ดองกิจกรรมนี้เอาไว้ รีบไปทำเลยนะคะทุกคน กิจกรรมนี้ก็มีย้อนหลังให้ทำได้นะคะ แต่ว่ารางวัลบางส่วนก็จะไม่ได้รับรางวัลครบเท่ากับคนที่เล่นกิจกรรมมารอบแรกนะคะ ก็รีบไปทำกิจกรรมกันนะคะทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าดองกันนะวันสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปตามดูคลิปความสำเร็จลับอื่นๆ คอนเทนต์อื่นๆ ได้ในช่อง playlist ของช่องเราได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ